รัฐบาลเคยให้สัมภาษณ์ว่าการระบายข้าวออกนั้นเป็นการขายข้าวแบบ G2G โดยผ่านบริษัทจีนชื่อ GSSG Import and Export Corporation ซึ่งมีผู้แทนในประเทศไทยคือ นายรัฐนิต โสจิรกุล หรือชื่อเล่นว่า ปาล์ม นายรัฐนิต โสจิรกุลเป็นผู้ช่วยสสของ นางรพิพันธ์พงษ์เรืองรองภรรยาของนายอลิสมันพงษ์เรืองรองแกนนำเสื้อแดง นายรัฐนิต ได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้กับนายนิมนต์ รักดี หรือชื่อเล่นว่าโจซึ่งเป็นมือขวาของเสี่ยเปียง นายนิมนต์ รักดี ทำหน้าที่เบิกข้าวจากรัฐบาล ผ่านกรมการค้าต่างประเทศ เสี่ยเปียง นำข้าวที่ได้จากรัฐบาล ในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาด เนื่องจากว่าไม่ต้องประมูล ไปขายให้กับโรงสีในราคาตลาด รัฐบาลเสียต่อแรกเพราะ เสี่ยเปียงกินเงินส่วนต่างทำให้รัฐบาลขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็น ข้าวที่โรงสีซื้อจากเสี่ยเปียงในราคาตลาดนั้นโรงสีกลับนำเอาไปเข้าสู่โครงการรับจำนำของรัฐบาลอีกรอบเพราะ รัฐบาลซื้อข้าวในราคาสูงกว่าราคาตลาด 40% โรงสีจึงได้กำไรจากการนำข้าวเวียนกลับเข้าไปจำนำกับรัฐบาล ส่วนรัฐบาลเสียหายต่อที่2เนื่องจากต้องจำนำข้าวตัวเอง การที่รัฐบาลเสีย2ต่อนี้ คงไม่ใช่เหตุบังเอิญของรัฐบาลที่รู้เท่าไม่ถึงการ แต่เพราะเสี่ยเปียงนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนสนิทของทักษิณชินวัตร การอ้างว่าเป็นการขายข้าวแบบ G2G นั้นแท้จริงแล้วเป็นการขายข้าวให้กับบริษัทคนสนิทของทักษิณชินวัตร และอย่าลืมว่าเงินที่รัฐบาลเสียไป2ต่อนั้น มันก็คือเงินภาษีของเรานั่นเอง